ทำเอาใจตกไปอยู่ที่ตาตุ่มกันเลยทีเดียวเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นขณะแสดงคอนเสิร์ตนุ๊กปายคอนเสิร์ต First Time for You เมื่อนุ๊กธนดลก้าวพลาดตกเวทีขณะแสดงคอนเสิร์ต โดยบอสสิงห์ได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า ขวัญเอ๋ยขวัญมา ผมตกใจ เป็นจังหวะก้มดูไลฟ์สด หันหน้ามาอีกที นุ๊กธนดลตกเวที บีบหัวใจคัก พี่แป๋งรีบวิ่งไปประคอง ทางด้านนุ๊กเองก็ได้โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นว่า นุ๊กปายคอนเสิร์ต First Time for You วันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ทั้งหน้าเวทีและในไลฟ์ เป็นวันที่ตื่นเต้นเหมือนขึ้นเวทีวันแรกที่ได้เป็นนักร้องเลย ขอบคุณกำลังใจนะครับ ขอโทษที่พลาดตกเวที เลยทำให้ทุกคนเป็นห่วงนะครับ แต่อยากจะบอกว่าแค่นี้ไกลหัวใจนุกมาก ร่างกายปกติดีครับ แค่เจ็บหัวเข่าและหน้าแข้งนิดหน่อย นุกจะบันทึกไว้เป็นความทรงจำตลอดไปนะครับพี่ๆ คอนเสิร์ตแรกที่ใหญ่และอลังการมากๆ แฮชแท็กคอนเสิร์ตนุ๊กปาย 8/1/65 รักพี่ๆนะครับ ฝันดีครับ จากใจบักฉลาม แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่เป็นไร ไม่ต้องขอโทษ นุกไม่เป็นอะไรคือดีที่สุดแล้ว คุณเก่งมาก ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ ขวัญเอ๋ยขวัญมานะ